พ้เสียงในหัวเวอร์ แบบ
เออ
จะสั่งนี่ไม่ว่าสั่งนี่ว่าแต่คิดว่ามันต้องเข้มข้นมันต้องแบบว่า
มาชิมหน่อยดิ แพงกว่าสตาร์บัคอีก
มันต้อง เขาเรียกว่ามันต้องแบ่งได้แบบ
ติดต่อเคาน์เตอร์ด้านหน้านะคะ
หลายแก้ว คิดว่ามันจะต้องแบ่งได้หลายแก้วแต่เสี่ยวโดนเสื้อผ้าจังเลย แหกขาก่อนนะ โอ้โหเข้มข้นเวอร์
ต้องไปเอาแก้วมาลองชิม
เออไปเอามา มานี่มา
แก้วเราอ่ะนี่
เอาแค่นี้ก่อน
ติดเรา
อ๋อก็ต้องเติมนมอ๋ออันนี้นมมาเองป่ะหรือว่าเจ๊เจ๊เอามา
ไม่คิดใช่พี่เอานมมาเอง
เขาทำตามสูตรใช่ไหม
ไม่เราลองกินเท่านี้ก่อนโบวี่ ไม่เอาไม่เอาดกแม่กลัวเสื้อ
อ๋อแม่ไปกินดิไม่ต้องหรอก
อืมไม่เป็นไร
ดีนะที่เทน้ำ
ค่ะ
เข้มจนเหนียวอ่ะ
มายัง ด้านไหนคะด้านไหน
เดี๋ยวลองใส่นม ถ้าเกิดสมมติว่ามันกินได้หลายแก้ว <laughs> ก็อาจจะคุ้มอยู่
แล้วสีดู
เรียกว่ากินง่าย
ได้กี่แก้ว
ประมาณ4แก้ว 4แก้วก็แก้วละ 60
โอ้ก็เยอะอยู่นะหาร 200
จริงๆแบบนี้ก็ได้แต่ว่ามันเหนียวเฉย
เดินมือเลยเดินเลย